เบล เลลาณีลูกสาวคนสวยแก้วอภิรดีคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์สระบุรี หลังจากแถลงข่าวเปิดตัวสาวงามทั้ง ยี่สิบ คนไปแล้วค่ะ ล่าสุดกองประกวดมิสแกรนด์สระบุรีได้จัดการประกวดในรอบตัดสินไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ในรอบชุดว่ายน้ำค่ะ ณ โรงแรมอารมณ์ดีรีสอร์ทจังหวัดสระบุรี บรรยากาศงานเต็มไปด้วยความคึกคักของเหล่าบรรดากองเชียร์และผู้สื่อข่าวค่ะ แล้วก็เป็นไปตามคาดจ้า สาวงามหมายเลข แปด น้องเบล เลลาณีทศพร ลูกสาวคนสวยของดารารุ่นใหญ่แก้วอภิรดีภวภูตานนท์ได้คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์สระบุรีไปครอบครองค่ะ และเป็นตัวแทนไปประกวดในเวทีใหญ่ของประเทศอีกรอบหนึ่งค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวเบลด้วยนะจ๊ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนการประกวดมิสแกรนด์สระบุรี และก็สาวงามที่ให้ความสนใจมาสมัครประกวดในครั้งนี้ แล้วก็พ่อค้าประชาชน และก็นักธุรกิจทุกท่านที่ให้ความสนใจมาเยี่ยมชมการประกวดมิสแกรนด์สระบุรี สองพันสิบเจ็ด ครับต้องบอกว่าบรรยากาศมีความคึกคัก แล้วก็เป็นที่หนักใจของกรรมการ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีดีกรี ทั้งการศึกษาความสูงความสามารถที่ที่ใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากเลยครับ
หลังจากนี้จะต้องเตรียมอะไรกับน้องเบลเพื่อไปสู่เวทีใหญ่บ้างคะ
อ่าก็คือจริงๆแล้วน้องเบลมีความสามารถทางด้านเรื่องของภาษาแล้วก็ส่วนสูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนที่ต้องเตรียมผมผมเชื่อว่าในเรื่องของของเขาเรียกว่ามีทักษะมีความชำนาญมากขึ้นในในเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์มากกว่า
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมการประกวดครั้งนี้นะคะ แล้วก็เบลจะทำให้เต็มที่นะคะ เพื่อเป็นตัวแทนพี่น้องชาวสระบุรีไปแข่งชิงประกวดที่ Miss Grand Thailand เวทีใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะ เพราะอะไรถึงชนะใจกรรมการเหรอคะ เบลคิดว่าน่าจะเป็นเพราะความตั้งใจจริงค่ะ แล้วก็เบลมั่นใจกับคราวนี้ว่าเบลจะทำให้ดีกว่าทุกๆ ครั้งที่เคยทำเพราะว่าโดยส่วนตัวเองจริง ๆ แล้วกดดันมากเลยค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นค่ะ เป็นเวทีแรกแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ไกลเกินฝันมากค่ะ คือเป็นอะไรที่ไม่ไม่คาดคิดว่าเราจะมาอยู่จุดนี้แล้วได้ในสิ่งสิ่งนี้แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆทุกคน คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ กับการประกวดนางงามครั้งนี้ค่ะ ไปเวทีใหญ่ถ้าถามว่าคาดหวังไหมคาดหวังค่ะ คาดหวังว่าตัวเองจะทำได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่แล้วพี่น้องชาวสระบุรีผิดหวังค่ะ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอคะคือคุณแม่จะบอกตลอดนะคะว่าให้มีสติค่ะ สติคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ก่อนจะออกหนูจะพูดกับตัวเองตลอดว่าใจเย็นๆนะ เราจะไม่เดินสะดุด เราจะต้องยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาประกวดเวทีมิสแกรนด์สระบุรี แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ยืนบนเวทีที่ทรงคุณค่านะคะ อย่าง Miss Grand สระบุรีค่ะ แล้วก็จะกลับไปพัฒนาตัวเองค่ะ เพื่อที่จะต่อยอดในเวทีใหญ่ๆต่อไปค่ะ
ก็แหมงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นซะจริงๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าสวยทั้งแม่ทั้งลูกกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับแฟนๆรายการคุยข่าวบันเทิงคนไหนที่อยากให้ส้มซ่าไปตามติดข่าวฮอตประเด็นเด็ดของศิลปินดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างค่ะ รับรองว่าส้มซ่าจะไปตามติดทุกประเด็นข่าวฮอตให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยส้มซ่าบ๊ายบายไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ